วันพุธรับเถ้า วันที่ 5 มีนาคม 2025 หัวข้อ เป็นที่รัก ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 3 ข้อ 13 ถึง 17 กล่าวว่า แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอนที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อจะรับบัพติศมาจากท่าน แต่ยอนทูลห้ามพระองค์ว่า ข้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ แต่พระเยซูตรัสตอบยอนว่า บัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่เราทั้งหลายจะกระทำตามสิ่งชอบธรรมทุกประการ แล้วยอนก็ยอม ครั้นพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้ว ในทันใดนั้นก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และท้องฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ได้ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้า ดุจนกพิราบลงมาสถิตอยู่บนพระองค์ และนี่แน่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก ข้าพเจ้ารักชื่อที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้พระเยซู เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมา พระองค์ทรงเรียกพระเยซูว่า บุตรที่รัก แล้วจะมีนามอื่นใดดีไปกว่านี้อีกสำหรับพระเยซู เราจะเรียกพระองค์ผู้ทรงรักเรามากพอจนเสด็จมาจากสวรรค์ เพื่อช่วยกู้เราจากอำนาจของมารว่าอะไร และพระองค์ทรงยอมแลกกับชีวิตของพระองค์เอง ณ จุดนี้ พระเยซูเพิ่งทรงเริ่มทำพันธกิจของพระองค์ พระองค์จะทรงใช้เวลา3 ปีในการสั่งสอน รักษาโรค และดูแลผู้คนที่เดือดร้อน ตลอดจนฝึกฝนสาวกของพระองค์ให้ทำเช่นเดียวกัน จากนั้นพระองค์ทรงยินดีไปที่กางเขนเพื่อเห็นแก่เรา เพื่อทรงทำลายอำนาจของบาป ความตาย และมารร้ายผ่านทางความตาย และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์เอง พระเยซูทรงรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็รู้ด้วยเช่นกัน ขอให้เราเดินกับพระองค์ผ่านวันเวลามหาพรตนี้ ด้วยการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าที่รักของเรา ผู้ทรงทำให้พระองค์เองเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ดังที่อิสยาห์เขียนไว้ว่า ทรงเป็นผู้ที่ทรงรับใช้เราทั้งหลาย เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ข้าพระองค์รักพระองค์ ขอทรงจัดเตรียมให้จิตใจของข้าพระองค์อยู่ที่พระองค์ เพื่อติดตามและวางใจในพระองค์ตลอดไป อาเมน